สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของคุณย่าทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะจ๊ะ เป็นวันจันทร์ที่เก้าเดือนเก้า อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ <coughs> นานมากนะ ช่วงระยะเวลา เอ่อ สามสี่เดือนได้นะ ที่พี่เกไม่ได้ขึ้นมานอนข้างบนนะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่พี่เกได้ขึ้นมานอนเตียงข้างบนนอนแบบสบายๆนิดนึงนะ หลังจากพี่เกนอนโซฟาอยู่ข้างล่างกับคุณย่ามาโดยโดยตลอดนะ อันนี้พี่เกก็เพิ่งตื่นมานะ เช้าพี่เกก็เพิ่งตื่นมา พี่เกก็เมื่อคืนก็นอนแบบว่าไม่ค่อยจะหลับเท่าไหร่นะ หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นนะ ก็เหมือนกันแหละจะอาการก็แบบว่าคิดถึงคุณย่าอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี คนดูจ๋านะ อันนี้พี่เกก็ได้กำลังใจกับเชอรี่นี่แหละนะ ก็อยู่กับอยู่กับเชอรี่นะ ก็เอาเชอรี่มานอนกอดเมื่อคืนทั้งคืนเลยนะ เช้ามาก็เรียกเชอรี่มานอนกอดนะ อันนี้เหมือนกับว่าเทวดาจะทดสอบพี่เกหรือว่ายังไงฮะ ในเมื่อพี่เกตื่นมาเนี่ยนะ พี่เกเดินลงไปข้างล่าง จะไม่เจอคุณย่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ จะทดสอบจิตใจพี่เกใช่ไหมฮะ เทวดาจ๋าอันนี้ก็พี่เกก็ตื่นแล้วนะ ปกติพี่เกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนดูแลคุณย่าด้วย พี่เกตื่นมา พี่เกก็จะส่งเสียงเรียกคุณย่าก่อนนะ พี่เกก็จะส่งเสียงเรียกคุณย่าก่อนนะ พี่เกก็จะเรียกแม่ แม่ เขาก็จะตอบรับพี่เกนะ แต่วันนี้พี่เกเดินลงมา <coughs> นะ พี่เกเจอเตียงว่างเปล่านะ พี่เกเจอเตียงว่างเปล่า ไม่เจอคุณย่า คุณย่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะ คุณย่าอยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวพี่เกก็จะเตรียมตัวออกไปหาคุณย่าแล้วแหละนะ แต่ถ้าเทวดาทดสอบพี่เกแบบนี้ พี่เกก็รับไม่ได้นะ เอฟ ซี คนดูนะ พี่เกก็น้ำตาไหลนะ ถ้าสักวันหนึ่งพี่เกจะต้องอยู่คนเดียวหรืออยู่กับเชอรี่แบบนี้นะ พี่เกก็คงจะไม่ขออยู่ ตรงนี้นะ คงจะไม่ขออยู่บ้านหลังนี้นะ เพราะการที่เราตื่นแล้วเดินลงมาเราไม่เจอใคร เราไม่เจอหุ่นย่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าหดหู่ อันอันนี้คือคือความรู้สึกนะ อันนี้คือความรู้สึก พี่เกมีความรู้สึกว่าเดือนที่แล้วกับเดือนเนี้ย เราร้องไห้แบบ บ่อยมาก ร้องไห้แบบว่าเยอะมาก น้ำตาไหลเยอะมาก นะ มันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า บ่งบอกความในใจบ่งบอกความรู้สึกของเรา พี่เกไม่อยากมีภาพแบบนี้หรอก เอฟ ซี คนดู นะ ไม่อยากเจอบรรยากาศแบบนี้ ปกติพี่เกก็จะนอนอยู่ตรงโซฟานี่แหละ คุณย่าก็จะนอนตรงเตียงพี่เกก็จะนอนอยู่โซฟา แต่เมื่อวาน เมื่อคืนคุณย่านอนอยู่ที่โรงพยาบาลเขาไม่ให้เฝ้า พี่เกก็เลยกลับมาบ้านเมื่อคืนก็ได้ขึ้นไปนอนบน ที่นอนนอนบนเตียงสบายๆคืนหนึ่ง แต่ถามว่า นอนสบายไหมมันก็ไม่สบายหรอก เพราะว่ามันนอนไม่หลับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะแฟนคลับคุณย่านะทุกคนทุกกำลังใจที่ส่งให้ นะ ที่เป็นกำลังใจพี่เกกับคุณย่าตลอด ขอบคุณมากๆนะ